AST SpaceMobile คือบริษัทที่กำลังพัฒนาเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ที่สามารถเชื่อมต่อตรงจากอวกาศ ไปยังโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ ธุรกิจหลัก บริษัทกำลังสร้างกลุ่มดาวเทียมขนาดใหญ่ ชื่อ Blue Walker ที่ทำหน้าที่เหมือนเสาสัญญาณมือถือขนาดยักษ์ในอวกาศทำให้คนทั่วโลกในพื้นที่ห่างไกล ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมือถือและโทรศัพท์ได้ ปัจจุบัน AST SpaceMobile ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาและทดสอบ โดยได้มีการส่งดาวเทียมทดสอบ Blue Walker สาม ขึ้นสู่อวกาศแล้ว และกำลังทำงานร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมชั้นนำทั่วโลก เพื่อขยายเครือข่าย จุดแข็งที่สำคัญของ AST SpaceMobile คือ เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรม และมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงการเชื่อมต่อทั่วโลก เพราะสามารถให้บริการได้โดยตรงกับโทรศัพท์มือถือทั่วไป ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งที่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษครับ สรุป AST SpaceMobile เป็นหุ้นที่เหมาะกับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีอวกาศ และมีโอกาสเติบโตมหาศาลในอนาคต หากสามารถสร้างเครือข่ายเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จครับ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก เพราะเป็นบริษัทที่ยังไม่มีรายได้จากการให้บริการจริงครับ